พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแบ่งคู่สามีภรรยาที่มาอยู่ร่วมกันออกเป็น4ประเภทดังนี้ ประเภทที่1สามีผีภรรยาผี ทั้งสามีและภรรยาชอบประพฤติผิดศีล เป็นคนตระหนี่ไม่เคารพนับถือพระ สนับสนุนการทำความชั่ว คู่สามีภรรยาแบบนี้จะยิ่งพากันตกต่ำ ประเภทที่2สามีผีภรรยาเทวดา ประเภทที่3สามีเทวดาภรรยาผี คู่สามีภรรยาสองประเภทนี้ ฝ่ายหนึ่งจะชอบทำผิดศีลทำชั่ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งจะรักษาศีลทำบุญกุศล แบบนี้จะครึ่งครึ่งกลางๆ จะอยู่กันยาก ครอบครัวจะไม่มีความสุข ประเภทที่4สามีเทวดา ภรรยาเทวดา ประเภทนี้ดีที่สุด ทั้งสองฝ่ายรักษาศีล มีศีลเสมอกัน เกื้อกูลกัน ชวนกันทำบุญกุศล จะอยู่กันได้ยืดยาว พวกเราที่มีคู่ครองก็ขอให้เป็นแบบประเภทที่4นะ สามีเทวดา ภรรยาเทวดา ครอบครัวจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตจะได้มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้บุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีกันด้วยนะ ขอเจริญพร